เอาเราอาจจะเจอหอยตัวใหญ่ก็ได้นะเฮ้ยอะไรอะ อะไร อะไรอะ
ตรงนั้นหรือเปล่าตรงนั้นหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย ใช่ใช่ใช่จริงๆอ๋อ สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่หาดจอมเทียนพัทยาเหมือนเดิมเนาะ พี่ปื้มกำลังทำอะไรอยู่
กำลังหาหอย
หาหอยยังไงอะ
หาหอย หาหอยหนังนี้
หาหอยเหมือนคุณป้านั่นใช่ไหม อ๋อ
ว้าทางตรง
วิธีหาเขาหายังไงพี่ปื้ม
เขาหา ขาตรงนี้ครับนี่
เขาตักลงไปใช่ไหม
ไป
ตักยังไงอะ
นี่
ตักทรายแล้วก็ขึ้นมาใช่ไหม มาพ่อจะช่วยตักมา เราจะมาหาสิ่งมีชีวิต ในทะเลครับ
เอาทรายเข้าไปเยอะๆ
อาศัยทรายเข้าไปในถังใช่ไหมแล้วก็ล่อนออกใช่ไหม มา พี่ปื้มยกขึ้นมาเลยไหวไหมโอ้ได้แล้วพี่ปื้มได้ทรายมาแล้วมาดูกันเราจะได้หอยไหม หรือว่าเราจะได้สัตว์สิ่งมีชีวิตนี่เราเจอหอยแล้วหนึ่งตัวพี่ปื้มตัวเล็กนะตัวเล็กเอาเพื่อนๆดูหน่อย
หอยได้อะ
หอยอะไรไหนขอเพื่อนๆดูหน่อย หอยอะไรครับ
เธอ
หอยหมุนๆเหรอ หอยกลมๆอ่ะ พอ
ไม่เจอหอยอะไรด้วย
นี่ตัวเล็กๆนี่ เนี่ยหอยตัวเล็กๆอะไรครับหอยอะไร
เหลือรอแล้ว
ไม่มีเลยเหรอ เจออะไรอีกครับ
ตักชามแล้ว
ตักทรายมาแล้วจะเจอหอยอีกไหม
มีหอยวะ
มีไหมมีไหม
หอยตัวเล็กๆไม่มี
ไม่มีเลยโอ้ยอย่าเพิ่งดึงออกมาเร็วนี่เฮ้ยเอ้าอ๋อ พี่ปื้มรีบเทออกอ่ะเมื่อกี้ก็จะเจอแล้วนะ พอจะตักให้ใหม่นะ
เดี๋ยวไปจะดำน้ำไปหาปลาครับ
อึ๊บ ไปหาปลาเลยเหรอ หาหอยได้ไหมอ่ะ ว้าย
ดำเร็ว
แว่นดำน้ำก็ไม่ได้เอามาจะไปดำน้ำยังไงน้ำทะเลเค็มเลยนะ ไปขุดหาหอยที่ริมชายหาดกันดีกว่าพี่ปื้มเราอาจจะเจอหอยก็ได้นะ มาริมชายหาดน่าจะมีหอยอยู่นะพี่ปื้มเจอหอยอีกแล้วเหรอตัวเล็กไหนใช่หอยจริงๆด้วยเพื่อน เนี่ยที่
เพื่อนเรามากดหาที่สิ่งมีชีวิตในที่ทะเลกันดีกว่า
หาสิ่งมีชีวิตที่ทะเลเหรอโอเคโอเค เราอาจจะเจออีกก็ได้นะ
ไม่เจออะไรด้วยดำ
อุ้ย เดี๋ยว พี่ปื้มเจออะไรดำๆเจอหอยยัง
ๆยังไม่เจอหอยพ่อครับไม่เคยเห็นอะไรบางอย่างเนี่ยเมื่ออะไรก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้เหรอลองขุดดู เราอาจจะเจอหอยก็ได้นะหอยดำๆหรือเปล่า
โอ้ยดำเปล่า
ใช่หอยดำๆเปล่า เอาเราอาจจะเจอหอยตัวใหญ่ก็ได้นะเฮ้ยอะไรอะ อะไร อะไรอะนี่นั่นมันโผล่ขึ้นมาแล้วมันโผล่ขึ้นมาแล้ว
ว้าวมัน
มันน่ามันโผล่มาแล้วเฮ้ย
เจออะไรอะ
น่ากลัวน่ากลัวหรือเปล่า อันตรายหรือเปล่าเฮ้ย
ยังไม่มี
ถุงมือผี โอ้ยถุงมือผีไปแล้วเพื่อนๆถุงมือผีจะจมแล้วพี่ปื้มมาเร็วๆต้องมาช่วยแล้ว นี่ถุงมือผีมาแล้ว
ไม่ถึงอ่ะ
มาเร็วเร็วถุงมือผีจะไปแล้ว มาช่วยมาช่วยเร็ว เร็ว นี่ถุงมือผีมันจะจมแล้ว พี่ปื้ม ถุงมือผีมันจะจมแล้วช่วยหน่อยเร็ว โอ้มันจมไปแล้ว
ว้าวถึงมือผีจมไปแล้ว
เพื่อนๆถุงมือผีจมไปแล้ว ไหนช่วยกันหาเร็วอยู่ตรงไหน
ต้องดงมาดิโคนไม่หา
เนี่ยอยู่ตรงนี้ป่ะเฮ้ย หายไปไหนเพื่อนๆถุงมือผีหายไปไหนพี่ปื้ม ตามหาถุงมือผีก่อนเร็ว มันไม่อยู่แล้วอะทำยังไงอะ
ไปจะถูกขาตรงขาพี่ปื้ม
หรือว่าจะอยู่ตรงขาพี่ปื้มตรงนี้ เฮ้ยไม่มีอะกับพี่ปื้มมาไม่ยอมชวนถุงมือผีอะ มันก็เลยดำน้ำหนีหายไปเลยเห็นไหมล่ะ
ตรงนั้นนะนั่นตรงนั้นหรือเปล่าตรงนั้นหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย ใช่ใช่ใช่จริงๆอ๋อ เจ้าไม่ยอมชวนข้ามาเที่ยวทะเลด้วยใช่ไหม จับขาเจ้าเลยมา มา มา มาเลยข้าจะจับตัวเจ้า เจ้ามาชวนข้ามาเที่ยวทะเลใช่ไหมมา มาเดี๋ยวนี้ มาเดี๋ยวนี้ มา จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน จะหนีไปไหน จับเจ้าได้แล้วจับเจ้าได้แล้ว มาเร็ว มา จับเจ้าได้แล้ว โอ้ ข้าไม่กลัวน้ำหรอกนะ ข้าไม่กลัวน้ำหรอก ข้าไม่กลัว ช่วยด้วยเพื่อนๆถุงมือผีมันไปแล้ว พี่ปื้มเจ้าถุงมือผีไปไหน ไปฝังเหรอ โอ้ไปฝังให้มันอยู่ที่เดิมใช่ไหม โอ้ แล้วมันจะกลับบ้านเองเป็นไหมอ่ะ พี่ปื้มฝังเลยเหรอไม่ให้มันมาแกล้งพี่ปื้มอีกใช่ไหม ใช่ไหมครับ โอเค โอเคตอนเมื่อกี้พี่ปลื้มก็ พาถุงมือผีไปฝังแล้วใช่ไหมไม่ให้มาแกล้งพี่ปลื้มอีกใช่ไหมครับ โอเคสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับทั้งหมดที่การแสดงนะครับ บ๊ายบาย